เอาละคุณผู้ชมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KoJo Channel นะฮะ และวันนี้เราก็มาอยู่กับแบบ เออเออ ดูเหมือนว่าจะเป็น map ขี่รถไฟนะท่านผู้ชม เห็นไหม ผมเอ่อเออ เรียกรถไฟไปเลย <laughs> รถไฟก็จะเป็นแบบ อ๋อมีสองที่นั่งนะ แล้วก็ข้างหลังนี้น่าจะใส่ของมั้ง โอเคลองขึ้นไป โอเค สตาร์ทยังไงเนี่ย หรือว่าสตาร์ทให้แล้ว เดี๋ยวเราลองขับไปนะ โอ้ มีสั่นๆเล็กน้อยนะ อ๋อ นี่นี่ก็คือของที่เราต้องเก็บโอ้แล้วดูทาง ดูทางที่เราต้องส่งของสิ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังตกราง เอาไปไม่ถึง เอ้า เอาใหม่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวครั้งนี้ผมก็จะ ขับให้แรงกว่าเดิมนะ เดี๋ยวขึ้นโนนไม่ทัน เมื่อกี้ผมไปผ่อนรถตรงนี้ไง ไม่ใช่ทางรถไฟ เดี๋ยวเบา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 โอ้ยโอ้ยเฮ้ยทำไมทางเป็นแบบเนี้ย เบรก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 ค่อยๆนะ เดี๋ยว รางรถไฟมันไม่ใช่สิเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปส่งของไม่ถึงนะท่านผู้ชม โอ้ทางนี้ช่างหวาดเสียวซะเหลือเกิน โอเคโอเค เฮ้ย ไปไม่ได้ เฮ้ยมาติดตรงนี้เฉยอืมโอ้นี่ไง รอดมาได้ โอ้โห เบรกเบรกก่อนค่อยๆลงโอ้โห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  เมื่อกี้ผมแอบเห็นเบคอนนะท่านผู้ชม ที่เขาขี่มาตรงนี้มาอยู่รางตรงนี้นะแล้วก็ดูเหมือนว่ารางมันจะสามารถพาเราขึ้นไปข้างบนได้โดยไม่ต้องขับวน แต่ตอนนี้รางไปไหนละเดี๋ยวเราไปส่งเบคอนคนนั้นไงกำลังลงมา โอเครางมาถึง เดี๋ยวผมจะลองขี่ไปนะต้องค่อยๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรางมันยิ่งสั้นอยู่มันเลยนะขับแรงไม่ได้เดี๋ยวตกไปตรงนู้น ถึงยัง โอ้มาถึงแล้วนะท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าข้างหน้าจะเป็นเนินนะ ต้องค่อยๆนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนั้นมันมีเดี๋ยวนะมันมันเป็นซับไม่ใช่สีรางรถไฟที่ลงไปแล้วก็ขึ้นดูเหมือนว่าเราต้องโอ้แล้วก็มีโค้งอีกจะเลยโค้งหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดูนะ เราต้องอันดับแรกเราต้องค่อยๆนะแล้วก็ค่อยไปเร่งเครื่องตรงกลางๆตรงทางที่เราลงนะโว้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 โอ้เบรกไม่ทันกดเทอร์โบโอเทอร์โบไม่ได้โอ้โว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 ้เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน เดี๋ยวหลุดราง โอเคตรงนี้เร่งเครื่องนิดนึง โอ้ไปได้สวยท่านผู้ชมโอ้ไปได้สวยเลยนะฮะ มาดิ ค่อยๆไปเอ้ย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 คนนั้นอย่ามาชนนะ ไม่เอานะ โอ้ดูมันว่ามันจะมีรถรถตามตูดเรามาหรือเปล่าเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้ว เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเห็นผู้ชายคนเมื่อกี้โดนชนโอ้โหระเบิดเลย มาแล้ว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  เลี้ยวเลี้ยว โอ้ได้มาเริ่มใหม่เลย เอ้ยเออ เอาแล้วครับท่านผู้ชม ตรงข้างหน้านี่แหละไอ้ตรงนี้แหละ ที่ไอ้รถที่มันชนผมเมื่อตะกี้ มันจะออกมาแล้วเราต้องรีบขี่วนไปแล้วเราต้องระวังตกรางด้วยนะ เอานะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวขอถอยหน่อยก่อน ขอนับสามสองหนึ่งแล้วท่านผู้ชมแล้วผมจะกดบูทแล้วก็ ขี่ไปเลย แต่ผมต้องเบรกด้วยนะไอ้ คันนี้มันมันแรงมากผมแต่ผมต้องขี่ไปเลยขี่ไปนะสามสองหนึ่ง กดบูทไปท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วไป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  ระวังตกรางด้วยนะ โอ้โหแล้วมาเร็วด้วย มาดิ เหยียบเต็มที่จังหวะนี้กดบูทไป ระวังตก ไปไปไป กระโดดลงมาแล้วก็ save แจ๋วเอ้ยนี่ใช่ save หรือเปล่าวะ <laughs> น่าใช่นะท่านผู้ชม โอเค ใช่ละมั้ง โอเคไม่รู้เลยโอเคเดี๋ยว มาดิ ไปเลยนะท่านผู้ชมเมื่อกี้เราส่งของเสร็จแล้วนะฮะเรามาส่งของอีกที่ที่ต่อไป โอเค โอเคมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วได้เวลาไปตู้อ่ะไปแล้ววิ่งไม่ต้องเบรกด้วยเบรกด้วยเบรกด้วยเบรกโอ้ เบรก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 หลุดล่างหลุดโอ้เจ้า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  อันนี้คือปล่อยเลยครับผู้ชม ไม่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 ความเร็วห้าสิบไม่ไหว โอเคอันนี้คือปล่อยนะ นี่คือผมไม่ได้บังคับนะ ผมปล่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เมื่อกี้ไม่เห็นโอ้โหเกือบไปแล้ว โอเคขึ้น เอ้ยเดี๋ยวนะมันมีปืนยิงเราด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตรงนี้ไม่มีลิฟต์นะท่านผู้ชมเราต้องขับขึ้นไปเอง กดบูทไป บูทนิดนึงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะขึ้นไม่ไหว โอเค เอาละจ้าบูทไปอีกนะท่านผู้ชมดูแบบรู้สึกว่ามันจะช้า โอ้โหยังมีปืนอีกเลย ยังมีปืนอีกเลย นี่คือผมต้องด่านนี้คือเราต้องหลบปืนใช่ไหมท่านผู้ชม ล็อกเป้าด้วยหรือเปล่าโอ้ เมื่อกี้เกือบโดน อ๋อนั่นแหละนั่นแหละเล็งข้างล่างนั่นแหละ ไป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  ว้าว รอดมาได้ไงเนี่ย ตายเดี๋ยวพระเจ้า โอ้นี่เรามาถึงไหนแล้ว อ๋อ โอ้ท่านผู้ชม ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่านี่มันอะไรกันเนี่ย ผมต้องเบรกหรือเปล่า เบรก โอ้โห กลับไปแล้ว เดี๋ยวต้องรอให้ปืนไอ้นี้ ยิงข้างบนก่อนนะท่านผู้ชมเล็งข้างบนสวยพอเล็งข้างบนแล้วเราก็ไปเลยทางเทอร์โบไม่ได้กดไนตัส ไนตัสหมดแล้ว โว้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  โอ้ยสวย เมื่อกี้มีป้ายกันไว้โอ้โหเกือบตกเลยพระเจ้า กดเบรกก่อนนะท่านผู้ชม ไม่ตัดไป โอ้เบรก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  ไม่รู้ละโดดก่อนเลยเซฟ มา ถึงด่านที่สามแล้วนะมาดิ ไม่ยอมแพ้เอ้ยให้รถเสียเงินไปก่อนแล้วเราก็ตามตูดไป อ่า ว้าวไหวชิวไอ้นี่ผมรอดแล้ว นี่ผมรอดแล้ว นี่มันอะไร ไปดิ ว้าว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 ไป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  เดี๋ยวมาเดี๋ยวไอ้คันเล็กมา โอเคโอเค ตรงนี้ โอเคสวยวี เบรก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 โอ้โหเมื่อกี้ไม่เห็นอันนั้นอีกแล้วเกือบตาย ตรงนี้อีกด้วย โอ้ เดี๋ยวเพิ่งมานะพี่ขอไปก่อนน้อง โอเค ขอบคุณที่ความร่วมมือ <laughs> ผมต้องดูทางดีๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นทางแบบ ไอ้หลุมเล็กๆเหมือนตอนนั้นน่ะ ฮะ ผมมาผิดทาง ฮะ เอ้ยทำไมผมมาตรงนี้อ่ะ What?
เอามันไปได้ ไอ้ทางนี้มันไปได้โอ้ คือมันคือคือมันหลอกตาผม คือมันไปต่อกับตรงนู้นเหรอ เดี๋ยวนะ ไปได้เฉย แหมมันหลอกใจพูดแล้วมันเจ็บใจ โอ้โห ดีนะผมไม่มาแรง วันนี้ถ้ามาแรงโอ้โหไม่รอด โอ้โห ใช่จริงด้วย ขอไมตัส สัก มาดิ เบรกแล้วก็ไนตัสไม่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 เบรกเบรกก่อนดีก่อน ก็ปล่อยเลยก็เบรกโอ้โห มาถึงด่านที่สี่แล้ว save ก่อนเลยเคย ไปเลยไอ้หนูขอบคุณมากที่มาส่งพี่ก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมสำหรับเอ่อ map ที่ขี่รถไฟนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อ map ไว้ให้เอ่อที่ชื่อคลิปแล้วกันให้ท่านผู้ชมไป search เอานะที่ เรียกว่าอะไรที่ท้ายๆอ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็น part แรกนะไว้เจอกันใหม่ part สอง มีอีกกี่ด่านเนี่ย ดูเหมือนว่าจะหลายด่านอยู่นะท่านผู้ชมไว้ติดตามกันใหม่นะท่านผู้ชม ขอบคุณที่ดูจนจบนะฮะไว้เจอกัน คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม